วันนี้ศูนย์ข่าวโฮนิวพาท่านผู้ชมไปร่วมพิธีเปิดอาคารสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สี่ จังหวัดขอนแก่น ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สี่ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยรับเกียรติจากนายนิยมเติมศรีสุข เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รวมถึงรองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พันตำรวจโทไพศิษฐ์สังขหับหง รวมถึงแขกผู้มีเกียรติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอดีตเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ที่ปรึกษาสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รวมถึงอดีตผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สี่ นอกจากนั้นก็ยังมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปสภาค สาม ภาค หก มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย รวมถึงท่านศรัทธาคชพลายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ก็ให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้ นอกจากนั้นยังมีองค์กรภาคส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คุณทัศนีตั้งพัฒนาสิริ และยังมีแขกผู้มีเกียรติอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการส่วนต่างๆ ต้องถือว่าวันนี้มีคนมาเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะฮะ มีพิธีการทางสงฆ์โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป บริเวณโถงชั้น ห้า สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สี่ แห่งนี้ ถือว่าเป็นสำนักงานที่มีขนาดใหญ่ มีทั้งห้องประชุมห้องทำงานต่างๆมากมาย พร้อมที่จะทำงานที่จะประสานกับทุกภาคส่วน ให้ทำงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพต่อไป ดูบรรยากาศเอานะครับท่านผู้ชม